สวัสดีครับผม ผมจุกสามารถพึ่งกิจนะครับ ผู้กำกับภาพยนตร์ของเรื่องมนต์รักดอกพิกุลนะครับ ตอนนี้อ่า ต้องขอบคุณก่อนดีกว่า ขอบคุณโปรดิวเซอร์แจ้งนะครับ นะฮะ
ช่อง Touch Channel ค่ะ
Touch Channel นะครับ แล้วก็เป็นความโชคดีของครูจุกมากเลยนะครับ ที่ได้มีศิลปินเพลงที่แบบ สุดยอดมากเลย คุณน้องกิ๊ฟใช่ไหม
ใช่ค่ะชื่อน้องกิฟค่ะ
อ่าน้องกิ๊ฟ ครับผมชื่อจริงชื่ออะไรเอ่ยลูก
เอ่อชื่อณัฐวราศรีสมค่ะชื่อเล่นชื่อน้องกิฟค่ะ
อ๋อ ครับผมแล้ว น้องมีผลงานอะไรบ้างเอ่ยแล้วก็มีการประกวดมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อประกวดอะไรจ๊ะ
เอ่อก็ไปประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนมาค่ะช่องวันสามสิบเอ็ด
อืม
ได้มาหกสมัยค่ะ แล้วก็ อ่ามีเพลงของหนูเองชื่อเพลงว่าผ้าห่มผืนแรกค่ะ
ครับตอนนี้มีซิงเกิล
เป็น ใช่ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกเลยค่ะ
อ่าฮะ ถ้าจะติดตามหนูว่าติดตามได้ที่ไหนเอ่ย
ติดตามหนูได้ที่ช่อง Touch Channel นะคะ หรือว่าจะเป็นอ่าช่อง TikTok ก็จะเป็นเอ่อกิฟวราหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืมเยี่ยมเลยครับผม ฝากติดตามน้องกิ๊ฟด้วยนะฮะของทางช่อง Touch Channel ครับ แล้วก็ ปลื้มใจมากเลยนะครูจุกปลื้มใจมากที่ว่าน้องกิ๊ฟจะมาร้องเพลงให้กับหนังของครูนะครับผมขอบคุณน้องกิ๊ฟมาก
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ว ไม่ใช่น้องกิ๊ฟนะจะมีแบบเป็นร้องเพลงคู่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญ
อ่าใช่
ผู้ที่ร้องเพลงคู่กับน้องกิ๊ฟมาด้วยครับผมอ่า ครับสวัสดีครับเชิญครับ น้องโออ่ะแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับเอ่อที่ค่ายดาราบางกอกฟิล์มก็เรียกว่าครูโอนะครับ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วงานนี้ก็ ทำตามความปรารถนา
<laughs>
<laughs> ของครูจุกนะครับว่าเฮ้ยมาร้องเพลงประกอบให้หน่อยซึ่งต้องบอกว่างานนี้เนี่ยต้องให้น้องกิ๊ฟเป็นครูแล้วล่ะเพราะว่าน้องกิ๊ฟจะเป็นสายตรงทางด้านเพลงแนว
ครับผม เออ สายตรงเลย
แนวลูกทุ่งลูกกรุงอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อจริงๆแล้วไม่ค่อยมั่นใจ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อค่ายดาราบางกอกฟิล์มนะครับแล้วก็เพื่อครูจุกด้วยนะครับเพื่อนักเรียนการแสดงรุ่นที่หนึ่งของเราด้วย
อืม โอ้ ครับผม
แล้วก็รบกวนฝากเนื้อฝากตัวกับน้องกิ๊ฟด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามให้เต็มที่
ขอบคุณโปรดิวเซอร์ด้วยขอบคุณโปรดิวเซอร์ด้วย
ขอบคุณโปรดิวเซอร์แจ็คด้วยนะครับที่
ครับ
กรุณาให้ความรู้แล้วก็จะ ทำเพลงนี้ให้กับภาพยนตร์สั้นเรื่องมนต์รักดอกพิกุลของเรา
แนวเดี๋ยวได้ถามแนวเพลงแนวเพลงประมาณไหนอะ
นะครับ ครับ ครูจุกก็จะมีโจทย์อยู่ในใจจะเป็นแนวลูกทุ่งสนุกสนุกซึ่งจะสนุกไม่สนุกก็อยู่ที่คนร้องนะครับยังไงต้องฝากน้องกิ๊ฟ
ได้ อ่า ใช่ ต้องฝาก
<laughs> ช่วยดันด้วย
ค่ะแต่ก็ยินดีค่ะ
ครับฝากเกี่ยวกับเพลงให้กับหนังเรื่องนี้หน่อย
ก็เพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงเอ่อแนวสนุกสนานเอ่อเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ฝากพี่ๆมาติดตามมนต์รักดอกพิกุลค่ะ ค่ายดาราบางกอกฟิล์มนะคะ แล้วก็พวกเราทั้งหมดก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม อ่าครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับลูก
ข้าจะได้แต่งงานกับน้องพิกุลเลยเว้ย <laughs>